สวัสดีครับวันนี้อเน็กโซลาร์เซลล์ครับผมติดปั๊มน้ำนะครับซุปใส่ส่วนแก้วมังกรครับผม อันนี้เจ้าของสวนครับ นี่ครับผมท่อสองนิ้วครับ เต็มเต็มเลยครับ นี่นะครับเป็นบริเวณสวนครับผมสามแผงครับ ราคาเริ่มต้นที่หมื่นสองจนถึงห้าหมื่นนะครับผม นี่นะครับ เต็มเต็มเลยครับคักบ่คักบ่คักอยู่เนาะ โอ้ยเต็มท่อป่านนี้ครับผม นี่นะครับช่วงหนาวครบชุดครับผมพร้อมใช้งานนะครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้ครับผม ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ ครับ นี่นะครับผม พร้อมใช้งานนะครับคำนวณน้ำให้พร้อมนะครับ แดดฮอนครับห่อทองไปแล้วตอนนี้นะครับ นี่ครับผมอ่าโอเคครับผม เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ